ทีเด็ดคืออันนี้ผมจะบอกให้เลยพระเครื่องผมเก็บแบบนี้อย่าถือสาผมนะ นี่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 ครับ นะครับหลวงพ่อเต๋ นะครับ ซึ่งหลวงพ่อเต๋อ่ะ ก็เรียนที่ถ้ำขุนแผน ครับ เจอพระพี่อาจไหมอม อ่าวันนั้นหนูให้พี่มาแล้วตอนกลางคืนอ่ะเย็นๆเล็กกลางคืนอ่ะ แล้วพี่ก็เอากลับไปแล้วไหนสักที่แป๊บนึงเลย อ่า นะ เนี่ยพ่อเต๋ พ่อเต๋ นะอยู่ถ้ำขุนแผนเรียนวิชาในถ้ำขุนแผน ผมได้ข้อมูลมาจาก ลูกศิษย์หลวงพ่อเต๋ ซึ่งตรงกับที่หลวงพ่อบอกผม ชนะเลิศครับ นะ ลุงเขาบอกว่า ลุงคนที่แขวนพ่อเต๋นะครับ ที่เป็นลูกศิษย์พ่อเต๋เนี่ย น้องแบงค์ วัดเขาที่ไลฟ์วันเสาร์อาทิตย์ในไลฟ์สันขวานเนี่ย นะครับ ลุงอ่ะมีอาชีพขับรถขายไอติมปั่นรถขายไอติม อ่าสมัยก่อนใช่ไหมจะมีรถปั่นจักรยานขายไอติม โดนสิบล้อชน ลากไปหลายสิบเมตร เลือดไม่ออกสักหยด เป็นศิษย์หลวงพ่อเต๋ แขวนพระหลวงพ่อเต๋ นะครับประกอบกับวันนี้ นะ เขาก็ได้มีอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ ไปพูดถึง นะ เกี่ยวกับ เปิดตำนาน นี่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 ไปพูดถึงเปิดตำนาน อิทธิฤทธิ์ หลวงพ่อเต๋พบพระฤาษีปู่ครู แห่งเขาตะลุง พี่อุ๋ยอยู่ไหมใครเคยเข้าถ้ำขุนแผน ฤาษีองค์นี้คุณไหม องค์ที่เป็น อยู่ตรงข้างพระพุทธอ่ะ ใครคุ้นกับปู่ฤาษี เนี่ยที่ ห่ม ลายเสือนี้มั้ง ถ้าเข้าในถ้ำนะต่อจากพระพุทธก็จะเป็นเนี่ย เนี่ยแหละนะครับแต่เขาเขียนว่า เขาตะลุง เนี่ยแหละครับ ถ้ำขุนแผน ก็แปลกนะครับ นะฮะ ในคำบอกเล่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นถ้ำมะละแมง กาญจนบุรีเขาตะลุงหรืออะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วคือถ้ำขุนแผน แล้วปู่ฤาษีที่พ่อเต๋เนี่ย ไปเจอและไปเรียนวิชาถ้าใครอยากรู้ก็ไปกดดู ตรงกับคำบอกเล่าของหลวงตาที่อยู่กับหลวงพ่อตอนนี้ ว่าสมัยก่อนในถ้ำเนี่ย นะมีตาฤาษีคนหนึ่งอ่ะเดินขึ้นเดินลงอยู่ แล้วหลวงพ่อเต๋ก็ยังทำพิธีไหว้ครูหรือบูชาครู เพราะปู่ฤาษีคนนี้ องค์นี้ ไปเปิดดูนะครับแต่เขาตะลุงเนี่ยถ้าไปฟังที่เขาบอกเล่าเรื่องราวมาแล้วอ่ะ มันตรงกับถ้ำขุนแผนเลยครับ และใครก็แล้วแต่นะครับที่จะทำกุมาร ล้วนแล้วแต่มาเรียน นะในประวัติมีการมาเรียนหรือว่าหายไปเป็นสิบสิบปีหลายปีมาอยู่ ที่ถ้ำที่เมืองกาญก็คือถ้ำขุนแผน อ่ะอันนี้คือนะครับเรื่องราวที่ นะให้เพื่อนๆ เนี่ยไปลองหาไปลองดูกันซึ่งเนี่ย รูปปั้นพ่อปู่ที่ห่มลายเสือแบบนี้จะอยู่ นะจะอยู่ นะครับต่อจากพระพุทธในถ้ำจะมีชื่อ พระที่มาเรียนจากถ้ำนี้ เขียนชื่อด้วยถ่านเต็มผนังถ้ำต้องต้องไปดูเอง นะครับต้องไปดูเองแอดมินขอข้าวโพดสักสองสามฝักสี่ฝักก็ได้ มีข้าวโพดแล้วอยากกินพอดี นะ อ่าฉะนั้นแล้ววันนี้ นะครับ เหรียญ องค์พ่อขุนแผน นะครับ เสร็จก็ ต้องบอกว่า เนี่ย อันนี้คือองค์พ่อขุนแผนอันนี้คือเทวดาที่อยู่หน้าโบสถ์ อ่าถ้าใครไปหน้าโบสถ์นะจะเห็นเทวดาเนี่ย เนี่ยอยู่หน้าโบสถ์ นะครับ อันนี้เขียนว่าหลวงพ่อขุนแผน ข้างหลังคือยันที่หลวงพ่อให้มา เนี่ยวัดถ้ำขุนแผนเขียนเป็น ภาษาขอม ครับขอบคุณครับพี่นักรบไซเบอร์นะฮะ ซึ่งเรื่องราวของหลวงพ่อเต๋เนี่ยผมจะพูดเสมอว่า ใครได้แขวนพระหลวงพ่อเต๋ ใช้ได้ผลจริง พ่อเต๋เนี่ยขนาดปูหนู นะวัดทุ่งแหลมเนี่ย ก็ยังนะเป็นสหธรรมิกใกล้ชิดกันซึ่งไปฝากตัวเรียนกับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องด้วยกัน พ่อเต๋ เรียนกับหลวงพ่อทานะครับ จนหลวงพ่อทาเรียกหลวงพ่อเต๋ว่าพระศิวลีอ่ะ คือมีครั้งหนึ่งอ่ะหลวงพ่อทาไปธุดงค์แล้วไปบิณฑบาตไม่ไม่มีใครใส่บาตรเลย ในป่าสมัยก่อนนี่มันกันดารนะ ผมจะบอกให้แม้กระทั่งพระในพระนครเองอ่ะ บางครั้งบิณฑบาตเจ็ดวันยังไม่ได้อะไรเลยครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนปัจจุบัน เขาบอกว่าทาเนี่ย นะออกไปบิณฑบาตไม่ได้เนี่ยไม่มีไม่มีชาวบ้าน แต่พอพ่อเต๋ออกไป พ่อเต๋กลับมากลับมีชาวบ้านแบกกล้วยแบกอะไรสารพัดมาให้ พ่อทาจึงออกปากชมว่าเออ หลวงพ่อเต๋นี่ท่านจะเป็นศิวลี นะเปรียบดุจดังพระศิวลี ประวัติพ่อเต๋ก็คือพ่อเต๋เนี่ย นะ เป็นศิษย์ หลวงตาแดง หลวงตาแดงก็ผู้ที่สร้างวัดกาหลงอ่ะ ก่อนพ่อสุด นะครับเป็นหลานหลวงตาแดง ก็อยู่ปฏิบัติรับใช้หลวงตาแดงตั้งแต่เล็กๆนะเป็นเนนด้วย จนหลวงตาแดงเนี่ยมาสร้างวัด สามงามเนี่ย เสร็จหลวงตาแดงก็มรณภาพ ซึ่งหลวงพ่อเต๋เพิ่งบวชเป็นพระ ได้พรรษาเดียว พ่อทาก็เลยมารับไปอยู่ด้วย อยู่กับพ่อทา ถ้าจำไม่ผิดอ่ะสี่ถึงหกปี นะครับ จนพ่อทาเนี่ย นะ บอกว่าท่านเนี่ย นะเปรียบเสมือนดังพระศิวลี ถ้าไม่รู้อะไรหรือติดขัดอะไร ให้ไปถามพ่อแช่มวัดตากล้อง พ่อเต๋ก็เลยเป็นศิษย์น้อง นะครับแล้วก็เปรียบเสมือนเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องด้วย นี่คือเรื่องราวของพ่อเต๋ ถามว่าพ่อเต๋มีประสบการณ์ยังไงผมบอกเลยนะครับว่าหลวงพ่อเต๋เนี่ยถ้าเมตตาก็เมตตาสุดๆวิชาทำกุมารทองของหลวงพ่อเต๋เนี่ยมีกุมารใครแพงกว่ากุมารพ่อเต๋มั้งล่ะ กุมารพ่อเต๋รุ่นแรกองค์เป็นล้านแล้วของพ่อเต๋น่ะคือของที่ใช้ได้จริง นะครับ ถ้าคุณอยากรู้คุณไปถามอ้ำท่าไม้ อ่าอ้ำท่าไม้เนี่ยถ้าเจอเซียนพระเมืองกาญไปถามได้เลย แล้วก็เจ้าเจมส์สำเร็จจิต เรื่องราวนี้ย้อนเล่าไปในอดีตเลย นะครับ ไปเที่ยวด้วยกัน ไปเที่ยวที่ผับกิซซี่เมืองกาญจำได้ชัดเจน นะไม่รู้ว่าชวนกันอีท่าไหนเที่ยวที่ผับกิซซี่เมืองกาญเสร็จแล้ว ก็จะไปงานประกวดโรงเรียนในร้อยสามพานด้วยกัน ผมอะแขวนเหรียญหลวงพ่อเต๋แต่แขวนเหรียญปีสองพันห้าร้อย นะครับปรากฏว่า ไอ้เจ้าเจมหลับใน ก็เมาอะถึงหนองดินแดง นะประมาณหนองดินแดงไอ้เจ้าเจมน่ะหลับใน เนี่ยอยู่ๆเนี่ย ผมเนี่ย ไอ้เจ้าเจมก็ได้ยินเสียงจากผมเฮ้ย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 เสียงอย่างนี้เลยไอ้เจมตกใจตื่น เจมเป็นคนขับเจมหัก จะตกคลองอยู่แล้วอ่ะเพราะมันจะมีคูน้ำตลอดนะ เจมหักรถขึ้นมา บอกอุ้ยแล้วก็เบรกเลยอุ้ยพี่โอ๊ต ถ้าพี่โอ๊ตไม่เรียกผมเนี่ย นะรถตกข้างทางไปแล้วเนี่ย คุณเชื่อไหมครับผมไม่รู้เรื่องเลยผมหลับ ผมไม่ได้ผมมาหลับก่อนชาวบ้านชาวเมืองอยู่แล้ว แต่เสียงที่ผมอุทานขึ้นมานั้นน่ะ แล้วทำให้ทั้งคันรถอะรอดจากอุบัติเหตุ เกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์ ไปถามไอ้อ้ำท่าไม้ไปถามเจ้าเจมได้ นั่นคือประสบการณ์เกี่ยวกับการแขวนเหรียญหลวงพ่อเต๋ ปีสองพันห้าร้อยหลังจาน ครับอ่าพี่หนุ่ยนครสวรรค์ฉะนั้น ให้ผมเจอวัตถุมงคลหลวงพ่อเต๋เท่าไหร่เนี่ยนะ ผมเช่าหมดเลยครับ แล้วพ่อเต๋ราคาถูกด้วย กุมารพ่อเต๋องค์เป็นล้านอะ เหรียญพ่อเต๋รุ่นแรกนี่หายากกว่าเหรียญพ่อเงินอีก แล้วทุกวันเนี้ย ของทันตัวพ่อเต๋เนี่ย เราจะไม่ใช้เหรอ ผมมีหน้าที่แนะนำ พระที่ดี ดีโดยองค์พระ ให้เพื่อนๆได้ใช้ นะครับ อ้าว เอาว่าในยุคนั้นนครปฐมอะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ นะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้า ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องไปหาพ่อเต๋ไหม
โอ้แม้แต่ในหลวงสมเด็จย่ายังขึ้นหาพ่อเต๋เลย
อืม นะ
ในหลวงก็มาสมเด็จย่าก็มาสมเด็จย่ายังสร้างพระวัยรุ่นหนึ่งเลย
อืม
ปีหนึ่งสอง
อ่า นั่นแหละครับทุกวันนี้ ไม่แขวนพ่อเต๋ จะแขวนอะไร